สิเอามือเลี้ยงอย่างดีไว้เลย
เอาดินี่เอาดินี่
เอาดินี่
<laughs> อร่อยค่ะ
เออหั่น นั่น
โอ้ เอาเป็นกอรถเอาเป็นกอรถไป
เออเอาไปเป็นกอโลด
อืมขอบคุณมาก
เดี๋ยว
นั่น
มาเกลมา
เห็นไหม ร่วมด้วยช่วยกันขนาด
เนาะ
นี้มันก็แตกหลายหัวอยู่ด้วยล่ะนี่
ว้าวขอบคุณหลายๆค่ะ
เป็นไฟมันแตกแล้วนะ
นี่อภินันทนาการจากโรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ
นี่เดี๋ยวก็แพ้ออกมาหรอก ตัวนี้เดี๋ยวก็แพ้ออกมาหรอก ตัวนี้เดี๋ยวก็แพ้ออกมาหรอก
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณน้านะคะ ใส่ถุงให้อย่างดีทั้งขุดทั้งเตรียมให้พร้อมเลย เอามาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ เตรียมพร้อมแล้ว สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะปลูกว่านสี่ทิศ อันนี้เป็นว่านสี่ทิศที่หัวใหญ่มากเลยนะคะ ได้มาจากโรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ เจ้าหน้าที่เขาแบ่งให้มาปลูก เขาทำความสะอาด แล้วก็ขุดให้นะคะ ขอมาปลูก ก็ได้ทั้งหมด4หัว 4หัวเนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีกระถางแค่กระถางเดียว ก็คิดว่าจะเอาฝากแล้วก็เอาลงไปด้วยกันก่อนนะคะ ก็ปลูกไปด้วยกันก่อนนะคะ อันนี้ แม่ใหญ่ก็จะทำการปลูก อันนี้กระถาง ใบใหญ่ ใบใหญ่ก็จะใส่ดินลงไปนะคะ เอานี้ใส่ไปก่อน เพื่อให้ต้องการให้ข้างในมันโปร่ง จะใส่กระถางดินลงไปเพื่อให้ข้างในมันโปร่ง เสร็จแล้วก็จะ เอาดินใส่ นะคะ ดินก็แม่ใหญ่ก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เนี่ย ดินอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาของบ้านนี่แหละค่ะ ก็จะตักมาใส่ตรงนี้ นะคะ ตักใส่ให้เต็ม ใส่ไปเลยค่ะ นี่เป็นดินร่วนอย่างดีเลยนะคะ ผสมกับขี้หมู ดินตามร่มไม้ชายคาที่ผสมกับ ขี้หมูแล้วทำไมต้องใส่ตัวนี้ เพราะว่าเหตุที่ใส่ก็คือจะให้ข้างในมันโปร่งแล้วก็เย็นนะคะ เย็น มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ก็จะวางลงไปเลย เทดินลงไปเลยค่ะ ขยับออกห่างกันสักหน่อย เดี๋ยวมันจะแคบเกินไป เดี๋ยวดูก่อนว่าตักดินใส่เต็มๆแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองปลูกกันดูนะคะ อันนี้เป็นว่านสี่ทิศ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาก็จะ เงียบๆสักหน่อยปลูกไปอีกจังหน่อยเดี๋ยวจะออกดอกสวยมากเลยนะคะเนี่ยเข้าใจว่าเป็น สีขาว เดี๋ยวไม่ทันใจเทใส่ซะเลย จะได้เร็วขึ้น น่ะ เต็มเร็วเลยใช่ไหม <laughs> แล้วก็เกลี่ยดินกบๆอันนี้ก็ จะปลูกฝากแซมไว้เนี่ยต้นเล็กเนี่ย ก็จะปลูกฝากแซมเอาไว้ มีกระถางแล้วค่อยมาแบ่งออกไป เดี๋ยวสักหน่อยก็ขยาย หน่อออกมาก็เต็มแล้วเนี่ย แน่นอีกเหมือนเดิมนะคะ ว่านสี่ทิศเวลาออกดอกและสวยงามมากเลย ชอบปลูกค่ะ ปลูกไว้เพื่อประดับบ้าน เวลามันออกดอก ใครผ่านไปผ่านมาเห็นก็ชื่นชมนะคะ ท่านผู้ชมลองหามาปลูกนะคะ การปลูกพืชไว้ในบ้านเนี่ยมันมีความหมายเงียบอยู่ในตัวนะคะ ถ้าเรารักต้นไม้ต้นไม้ก็รักเราเหมือนกันให้ความชุ่มชื้นร่มรื่นแก่บ้านนะคะ เป็นการสร้างความสุขในบ้าน เนี่ยเรียบร้อยแล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามปกติค่ะ รดวันนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อีกสัก 3-4 วันค่อยมารดอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ต้องรดน้ำบ่อยว่านเนี่ย ถ้าติดแล้วก็ติดเลย ถ้าติดแล้วรดสัปดาห์ละครั้งก็ได้ค่ะไม่ต้องรดบ่อยๆ ถ้ารดบ่อยๆแล้วเกรง หัวเขาจะเน่าแล้วจะขึ้นลานะคะ อันนี้คิดว่าก็คงจะขึ้นลายากเพราะว่าข้างล่างทำให้อากาศปลอดโปร่งแล้วนะคะ ใช้กระถางดินครอบ ไว้ข้างล่างแล้วก็เอาดินลงไปตามที่เห็นนั่นแหละนะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอกเห็นศึกษามาเห็นเขาทำแล้วมันก็โอเคดีนะคะ ก็เลยลองมาทำดูบ้าง เสร็จแล้ว ก็เอาไปไว้ตั้งไว้ในร่มที่หมอๆสักหน่อยนะคะอย่าเพิ่งเอาไปตากแดดนะคะ ถ้า ติดแล้วโตแข็งแรงค่อยตากแดดนะคะอันนี้จะเอาวางไว้ที่ร่มๆก่อน เดี๋ยวถ้าติดเมื่อไหร่แม่ใหญ่แอ๊กก็จะถ้าออกดอกจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ยังมี พืชชนิดอื่นที่สวยงามมีว่าหลายชนิดในบ้านนี้ที่ปลูกไว้นะออกดอกสวยงามแต่ไม่ค่อยได้มาอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ดูตอนเขาติดตอนเขาโตขยายพันธุ์ออกดอกแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดแชร์กด Subscribe ไว้ดูด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ